สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมนนท์ Nited Idols และนี่คือ Reaction คนเดียวครับผม มุมกล้องอาจจะแปลกหูแปลกตาไปสักนิดนึงนะ เพราะว่าเวอร์ชันที่คุณกำลังจะได้เวอร์ชันนี้ที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ย ผมวางโทรศัพท์ไว้กับคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์เพิ่งกลับมาใช้งานได้แล้วก็ลองไมค์คอนเดนเซอร์ด้วยเลย เพราะว่าเพิ่งต่อกับเขาเพิ่งต่อกับคอมแล้วรู้ว่าเสียงมันดีมากแบบ เสียงโคตรดีเลยคุณผู้ชม เอาละ reaction คนเดียววันนี้อยากจะลองเพลง K-pop สักเพลงหนึ่ง พี่มายและพี่กีพี่มาย Berry Berry แล้วก็พี่เกียวของพวกเรา ป้ายยาเพลงเพลงหนึ่งมาครับ เป็นเพลงของเกิร์ลกรุ๊ปที่มาแห่มาแรงจริงๆครับ นี่คือ NewJeans ครับ NewJeans กับเพลงที่มีชื่อว่า Hype Boy เพลงนี้เป็นเพลงรองจากซิงเกิลแรกของ NewJeans นะ เพราะว่าเอ่อเพลงหลัก Title Single เนี่ยคือ Attention แต่เพลงนี้ผมชอบเพลงนี้เป็นพิเศษ Hype Boy จาก NewJeans ครับ อ่ะ เวอร์ชันที่ผมจะเลือกเลือกเอามาใช้เนี่ยเป็นเวอร์ชันของ Daniel และก็ Haerin นะครับ เป็น Daniel and Haerin เวอร์ชันส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น เราจะไม่ขึ้น music เอาอาจจะขึ้นมิวสิกวิดีโอและเราจะปล่อยเพลงแบบพลางๆไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ-สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบที่เคยเห็น คลิปอาจจะบินได้นะครับผมเพราะว่าลิขสิทธิ์ HYBE Label ค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นอ่ะเราดูกันเลยดีกว่าครับ NewJeans Hype Boy จากไม่สี่ ห้า สี่ สาม สอง Hype Boy จาก NewJeans ครับ ไปเพลงดีมากเลยอ่ะ intro เปิดมาน่าสนใจมากเลยอ่ะ
One, two, three, four. Baby, got me looking so crazy. 빠져버리는 daydream.
ไอ้ยะติดอะไรอ่ะอ้าว
Got me feeling you. 나 또 말해줄래? 누가 내게 뭐래던 남들과는 달라 넌. Maybe you could be the one. 날 믿어봐 한번. I'm not looking for just fun. Maybe I could be the one. Baby, 예민하대 난 lately.
ชอบช็อตเนี้ย เล่น Lucky Routine กัน แต่อยู่ในลาน บี เอ็ม เอ็กซ์
재미없어 어쩌지.
ย้อนแย้งเนาะ
I just want you, call my phone right now. I just wanna hear mine. Cause Iชอบแค่ลองแล้วก็ boy.
เพลงแปลงอ่ะ โคตรเพลงแปลงเลยอ่ะ ใครฟังไม่ทันฟังฟังทันใช่ไหม
지난 날들은 눈 뜨면 잊는 꿈. Hype boy 너만 원해. Hype boy 내가 전해. And we can go high. 어둡다 일으켜봐. 음, 음. Take it to the sky. You know I hype you boy. 눈을 감아.
말해봐 yeah 느껴봐 mm, mm. Take 'em to the sky. You know I hype you boy. 잠에 들려고 잠에 들려 해도 네 생각에 또 새벽 세 시 oh oh. 알려줄 거야 they can have it no more. 봐봐 여기 내 이름 써있다고 yeah. 누가 내게 뭐라던 남들과는 달라 넌. Maybe you could be the one. 날 믿어봐 한번. I'm not looking for just fun. Maybe I could be the one. Oh baby 예민하다 나 lately. 너 없이는 매일매일이 yeah. 재미없어 어쩌지. I just want you, call my phone right now. I just wanna hear mine. Cause I know what you like boy.
ชอบแอนิเมชันเมื่อกี้ที่เป็นของบาสที่เป็นแบบบาสเกตบอลอ่ะ เออ อันนี้สวย อันนี้สวย อันนี้สวยมาก
내 지난 날들은 눈 뜨면 잊는 꿈. Hype boy 너만 원해. Hype boy 내게 전해. We can go high. 말해봐 yeah 느껴봐 mm, mm. Take 'em to the sky. You know I hype you boy. 눈을 감아 말해봐 yeah 느껴봐 mm, mm. Take 'em to the sky. You know I hype you boy.
เพลงดีมาก เพลงดีมาก ว้าว เฮ้ย น่าสนใจนะ
มันเป็นไปได้เหรอที่จะทำเงินได้ง่ายๆแบบนี้เชิญชวนเพื่อนของคุณมา
น่าสนใจมากเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย NewJeans เพลงนี้ไม่ธรรมดาว่ะคุณผู้ชม เรียบร้อยครับสำหรับ Hype Boy จาก NewJeans โอ้โหคุณผู้ชม ตายแล้ว เพลงเขาดีจริงๆอ่ะ ที่ที่เราที่ที่เลือก Hype Boy มา reaction อีกเออ เฮ้ย พี่มายด์พี่เก๊ว ขอบคุณที่ป้ายยาครับ ของเขาดีจริงๆ แต่ว่าคุณผู้ชมก่อนที่จะได้เห็น reaction เมื่อกี้ ผมผมจริงๆผมว่าผมก็กดกดกดสตาร์ทวิดีโอแล้วนะ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยคุณผู้ชม อ่ะ ลองฟังเสียงดูนะ ลองฟังเสียงดู ไอ้ลืมไปยังไม่ได้กด record อีเด็กเนยอืมไอ้นนท์เอ้ย แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าใครฟังไม่ทัน ไอ้ท่อนฮุกไอ้ท่อนฮุกแรกผมจะร้องว่า มันจะร้องเป็นเพลงแปลง ว่า cause I ใช้เจลล้างมือของ Lifebuoy มัน Hype Boy เหมือนกันไง แล้วก็ Lifebuoy Lifebuoy ที่นี้หมายถึงว่าเป็นเป็นแบบผลิตภัณฑ์ความสะอาดนะครับที่แบบเจลล้างมืออะไรพวกนี้ ถามว่าเล่นมุกนี้แป๊กไหม สั้นๆครับ แป๊กครับ เรื่องเพลงผมไม่อะไรมากอยู่แล้ว HYBE Label ทำเพลงไว้ดีมาก Fearless Le Sserafim ก็เช่นกัน รวมถึงเพลงนี้ Hype Boy เออ เออ Hype Boy ของ NewJeans เออ ของเขาดีครับ ลายลายท่าเต้นเขาแข็งแรงมากๆ แล้วก็ องค์ประกอบอะไรหลายๆอย่าง มันทำให้ Hype Boy เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ น่าสนใจและอยากให้ทุกท่านลองไปลองไปฟังดูครับ ตัดเกรดศูนย์ถึงสิบผมให้สักขอตัด อ่ะ ตัดหน่อยแล้วกันเต็มสิบไม่อยากให้เต็มสิบ เก้าจุดห้า เต็มสิบ จ้า ใครที่ไม่ได้สาย K-pop ลองฟังดูนะครับ ผมก็ไม่ได้ K-pop ตัวยงขนาดนั้นนะ ไม่ได้ K-pop ขนาดไหนก็มีมี Lily Mix มีเอ่อ Kep1er ขวางทางคอเราอยู่นะฮะ แต่ยังไง NewJeans ก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้หรอก นะครับผม อ่ะ ยังไง ใครอยากดู reaction เพลงอะไร request กันมาได้นะ และเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ reaction คนเดียวและผมนนท์ Nited Idols ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Cause I know what you like, boy.